ที่เกิดขึ้นกับรถล้วนๆเลยนะครับโดยเฉพาะรถตู้อย่างเหตุการณ์แรกนะครับเป็นอุบัติเหตุที่รถตู้โดยสารนะครับกำลังไปร่วมงานฉลองวันชาติมอญแต่ไปประสบอุบัติเหตุเสียหลักนะครับข้างทางซะก่อนแต่ว่างานนี้โชคดีนะครับที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับตำรวจสภ.เมืองสุพรรณบุรีไปตรวจสอบจุดที่รถตู้เสียหลักตกคลองริมถนนสายเลียบคลองชลประทานสายวัดป่าสองพี่น้องนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นทางโค้งมักจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอรถตู้คันนี้นะครับตกลงไปในคลองจมไปครึ่งคันแต่โชคดีที่ผู้โดยสารที่มานั่งมาในรถสิบสองคนรอดตายทั้งหมดนะครับ พยานที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ว่าจ้างรถตู้สามคันมาจากจังหวัดลพบุรีกำลังจะไปร่วมงานวันชาติมอญที่จังหวัดราชบุรีที่วัดดอนกระเบื้อง หนึ่งในรถตู้สามคันไปประสบอุบัติเหตุนะครับซึ่งคนขับชื่อว่าจ่าสิบเอกธวัชชัยดีสกุลบอกว่าไม่ชินทางจริงๆมาเห็นช่วงทางโค้งตรงนี้นะครับแล้วก็ถนนลื่นเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีรถบรรทุกปลาวิ่งผ่านทำให้ถนนเนี่ยอาจจะลื่นคนขับไม่ชำนาญทางสองปัจจัยประกอบกันทำให้ไปเสียหลักตกคลองแต่อย่างที่บอกนะครับว่ารอดตายมาได้ทั้งคันครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องของรถตู้โดยสารนี้นะคะต้องบอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นโศกนาฏกรรมอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยกันถึงเจ็ดศพค่ะเป็นรถตู้โดยสารกรุงเทพระยองนะคะพลิกคว่ำแล้วก็เกิดไฟลุกท่วมทั้งคันค่ะย่างสดผู้เสียชีวิตนะคะโดยจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่บนถนนสายสามสิบหกค่ะเข้าระยองระหว่างหลักกิโลเมตรที่สิบสองถึงสิบสามตรงข้ามสนามแข่งรถพีระเซอร์กิตอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะในเจ็ดคนนี้นะคะมีเด็กชายแล้วก็หญิงรวมอยู่ด้วยสองคนโดยสภาพศพนั้นนอนเกนอนเกยกันอยู่นะคะมีเพลิงลุกไหม้ดำเป็นตอตะโกค่ะผู้โดยสารสองคนที่รอดชีวิตนะคะก็คือนางสาวอรุณศรีไกรสิทธิ์กับนางศรีภัยเสมสุขใสเล่าให้ฟังนะคะถึงนาทีชีวิตบอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่นั่งรถอยู่ก็เห็นแล้วล่ะค่ะว่าคนขับเนี่ยขับเร็วมากหวาดเสียวมาตลอดเส้นทางถึงขั้นต้องมีการสวดมนต์ภาวนาในใจเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยแล้วจู่ๆค่ะรถก็เกิดเสียหลักชนกับป้ายข้างทางพลิกคว่ำเกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงมีกลิ่นแก๊สแล้วก็ควันคละคลุ้งตั้งสติได้นะคะพยายามที่จะใช้ศีรษะค่ะทุบกระจกเพื่อที่จะให้ตัวเองออกมาแต่ทุบยังไงก็ไม่แตกนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยมีพลเมืองดีใช้ก้อนหินทุบกระจกจนแตกแล้วก็ดึงตัวเองออกมาถึงได้รอดตายมาอย่างปาฏิหาริย์เนี่ยแหละค่ะ
ตรง อ่าหลังคนขับมันจะมีแถวที่หนึ่งแล้วก็แถวที่สองอะค่ะ
นั่งแถวที่สองหลังคนขับ
ใช่ค่ะแถวที่สองนั่งกับพี่ผู้หญิงคนนั้น
อืม ตอนนั้นพอทราบเหตุการณ์ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
คือไม่ไม่รู้ว่ารู้เขาขับรถเร็วก็คือหลับตาสวดมนต์มาตลอด
พอตุ้มรู้สึกไงตอนนั้น
พอตุ้มเสร็จก็รู้สึกแบบเหมือนมันมืดไปหมดอะค่ะแล้วควันมันขึ้นมาค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าหัวไปกระแทกแล้วก็มองมาเห็นเด็กนอนที่พื้นรถแล้วคนที่แถวหน้าเขาก็พุ่งไปกองอยู่ตรงคนขับอะค่ะ
อืม อืม
ไปทับคนขับแล้วคนขับเขาพยายามจะปลดล็อกแต่มันปลดไม่ได้
อื
แล้วก็พยายามทุบกระจกมันก็ทุบไม่ได้ คนข้างนอกก็เลยเอาหินมาทุ่มเข้ามา
อืม อืม
เพราะตอนแรกมันคนข้างหน้ามันไปข้างหลังไม่ได้เพราะเบาะมันล้มมาอยู่ข้างหน้าหมด แต่ก็เลยแบบตัดสินใจว่าถ้าไม่งั้นคงไม่รอดแน่เพราะไฟมันลุกท่วมแล้ว
อืม โอ้ไฟลุกด้วย
ใช่ค่ะมันลุกท่วมแล้วแล้วก็ก๊าซเต็มเลย ก็เลยตัดสินใจเอาหัวโผล่มา คนข้างนอกเขาก็เลยดึงออกมา
อ๋อ
ควันมันขึ้นเต็มรถ แล้วก็ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า
อืม
ให้ทุบกระจกทุบกระจก ก็เลยได้รอดมาถึงสามคน
อืม แล้วนั่งอยู่ตรงไหนฮะ
ตรงเปิดประตูเข้าไปรถตู้นะคะ เปิดประตูเข้าไปนั่งเบาะเนี่ย
ฮะ เบาะข้างๆเปิดประตูเลยอันแรกเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
อ่า
คือคนที่รอดชีวิตส่วนใหญ่นะครับคือพอหลังจากเกิดเหตุปั๊บยังพอมีสติและพยายามที่จะทุบกระจกรถนะครับและพยายามโบกไม้โบกมือขอความช่วยเหลือคนที่ไปถึงจุดที่เกิดเหตุบรรดาเจ้าหน้าที่นะครับพอเห็นคนที่ขอความช่วยเหลือปั๊บนะฮะก็ดึงออกมาจากรถก่อนที่ไฟจะลุกทั้งคัน คนขับชื่อว่านายชูชาติโพธิชัยก็บาดเจ็บหนักเหมือนกันตอนนี้ถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วและยังถูกอายัดตัวไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตซึ่งจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุและจากการฟังปากคำการให้ปากคำของพยานนะครับก็พบว่า รถตู้คันนี้เนี่ยขับมาด้วยความเร็วสูงและที่สำคัญก็คือคนขับอาจจะหลับในพอมาถึงจุดที่เกิดเหตุนะครับก็เลยไปเสียหลักชนกับเสาป้ายข้างทางและทำให้รถหมุนตลบอย่างรวดเร็วก่อนที่จะตกลงที่เกาะกลางถนนและมีไฟลุกไหม้ขณะเดียวกันนะครับตรวจสอบไปมาก็ยังพบว่ารถคันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี อีกด้วยนะฮะอยู่ที่บริเวณด้านหลังรถกำลังดูนะครับว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟลุกเร็วขนาดนี้หรือเปล่าครับ
ค่ะ ก็เป็นภาพที่น่าอเนจอนาถใจในการช่วยเหลือผู้ที่ตะเกียกตะกายรอดชีวิตออกมาได้แต่ว่าคนที่ออกมาไม่ได้ก็ถูกไฟคลอกทั้งเป็นเลยนะคะ
ครับ
สองเหตุการณ์แรกนี้เป็นอุบัติเหตุซึ่งเกิดขึ้นกับรถตู้เนี่ยจริงๆคือเสียหลักเองไม่ได้มีคู่กรณีนะคะแต่เหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นอุบัติเหตุซึ่งเกิดขึ้นกับรถตู้เหมือนกันแล้วมีคู่กรณีเป็นนี่ค่ะม้าเหล็กค่ะชนรถตู้นะคะแบบเต็มๆที่โอ้โหจังหวัดกาญจนบุรีเป็นรถไฟที่กำลังจะพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวน้ำตกในขณะที่รถตู้ก็บรรทุกผู้โดยสารเนี่ยเป็นคุณหมอทั้งนั้นเลยเป็นแพทย์หญิงมาเต็มคันรถเลยปรากฏว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยไม่มีไม้กั้นทางรถไฟ
ครับ อืม
คนขับรถเนี่ยมองไม่เห็นนะคะว่ารถไฟกำลังวิ่งมาสุดท้ายก็ถูกรถไฟเนี่ยชนเข้าไปที่บริเวณด้านข้างซ้ายของรถตู้คันนี้จนกระทั่งรถตู้เนี่ยก็หมุนคว้างเสียหลักพลิกอย่างเงี้ยค่ะก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ทางด้านในต้องเร่งนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นบริเวณจุดตัดทางรถไฟในพื้นที่ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะรถไฟสายนี้เป็นสายธนบุรีน้ำตกมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกว่า สองร้อย คนก็ปรากฏว่าทั้งรถไฟทั้งรถตู้ก็มาจอดขวางกันอยู่ตรงจุดตัดจนกระทั่งรถคันอื่นไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะคะการจราจรนั้นติดขัดเป็นระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตรขณะที่ด้านข้างรถไฟก็พบรถตู้ท่องเที่ยวเนี่ยค่ะชนติดกันแล้วก็มีผู้โดยสารเนี่ยค้างอยู่ข้างใน หก คน นายเหลือชดาคำซึ่งเป็นคนขับรถตู้เล่าให้ฟังบอกว่าขับรถนำคณะแพทย์หญิงจากโรงพยาบาลซานคามิโลจำนวนหกคนเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาท่องเที่ยวแล้วก็ทำบุญกันที่กาญจนบุรีนี่แหละค่ะปรากฏว่ามาถึงตรงนี้เนี่ยที่กั้นทางรถไฟเนี่ยเสียตัวเองมองไม่เห็นปรากฏว่าถูกรถไฟที่วิ่งมานั้นชนเข้าแบบเต็มๆที่บริเวณด้านซ้ายจนรถเนี่ยหมุนลงไปที่บริเวณข้างทางส่งผลให้แพทย์หญิงทั้งหมดได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่จะมีการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์นะคะแล้วก็จะหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าข้อมูลเนี่ยส่วนหนึ่งบอกไม่มีไม้กั้นแต่คนขับรถตู้บอกไม้กั้นมีแต่เสียสุดท้ายเกิดจากอะไรและใครจะต้องรับผิดชอบกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเดี๋ยวจะต้องติดตามกันต่อ
ค่ะ อืม
ครับไม่ใช่แต่เฉพาะรถตู้นะครับเรายังมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถเก๋งอีกคันหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีไปเสียหลักชนกับป้ายข้างทางนะครับงานนี้มีทั้งคนที่บาดเจ็บและคนที่เสียชีวิตนะครับจุดที่เกิดเหตุอยู่ที่ถนนสายชลบุรีพนัสนิคมในอำเภอพานทองที่ชลบุรีสภาพรถเนี่ยเสียหายพังยับเยินเลยนะครับหลังจากไปอัดก๊อปปี้กับเสาไฟแรงสูงทำให้ตัวรถเนี่ยแยกขาดออกจากกันมีผู้เสียชีวิตสามศพและบาดเจ็บสาหัสอีกส่วนหนึ่งคนขับชื่อว่านายวัชรกุลเอบสำโรงนะครับและนายปรัชญาควรมั่นนั่งอยู่ข้างๆมีคนที่เสียชีวิตอีกคนหนึ่งนะครับอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีนั่งอยู่ที่เบาะหลังด้านซ้ายเพราะฉะนั้นคือหมายความว่าคนขับคนนั่งข้างและคนนั่งหลังเสียชีวิตสามศพแต่ว่าคนที่นั่งหลังอีกคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสชื่อว่านางสาววรวรรณขวัญอารีนั่งอยู่เบาะหลังด้านขวานะครับเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคนขับอาจจะหลับในและอาจจะไม่ชินเส้นทางนี้ขับมาในช่วงกลางค่ำกลางคืนมองไม่เห็นป้ายบอกทางชนเข้าเต็มแรงจนกระทั่งตัวเองก็เสียชีวิตพร้อมกับเพื่อนนะครับ
อืม อืม